Hush now, let's go quiet to the park where it first started. Cold night, us lying in the dark. I felt my heart was trying to find a place for you to stay, a place where I'd feel safe. Anything we have known.
สวัสดีค่ะ พวกเรารายการ The Way of Buddha ค่ะ ซึ่งตอนนี้พวกเราอยู่กันที่วัดถ้ำภูว่าตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่อยู่บนเขาปกคลุมด้วยสวนป่าอันร่มรื่น มีภูมิทัศน์ที่งดงามค่ะ
และโอบล้อมไปด้วยขุนเขาและต้นไม้ค่ะบรรยากาศโดยรอบนะคะจะร่มรื่นทั้งสงบและปลอดภัยค่ะ
ค่ะเหมาะสำหรับผู้ที่จะเดินทางมาปฏิบัติธรรมและรักษาศีลนะคะ
จุดเด่นของวัดนี้คือใช้ถ้ำเป็นอุโบสถค่ะ
แล้วภายในถ้ำยังมีหินงอกหินย้อยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากสหภาพเมียนมาค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังจะเข้าไปภายในถ้ำค่ะ
ตามมากันเลย
อยากให้เธอรู้เอาไว้อย่า ฉันจะมีแต่เธอในใจเสมอ ความทรงจำดีๆจะคงเหมือนเดิม อย่างน้อยได้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน ฉันไม่เคยเลย ไม่เคยเสียใจ ที่ได้รักเธอ คำว่ารักเพียงพอหรือเปล่า หรือต้องมากกว่านี้ หรือฉันมีไม่พอ เป็นเพราะเราต่างกัน สวรรค์บันดาลให้ฉันและเธอต้องจาก อยากให้เธอรู้เอาไว้อย่า
ซึ่งทางลงตรงนี้นะคะ เป็นทางลงไปในถ้ำ
เธอในใจเสมอ ความทรงจำดีๆจะคงเหมือนเดิม อย่างน้อยได้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน ฉันไม่เคยเลย ไม่เคยเสียใจ ที่ได้รักเธอ ฉันจะมี
ประวัติคร่าวๆของวัดถ้ำพุว่านะ ถ้ำพุว่าก็คือว่าที่ว่าเป็นชื่อถ้ำพุว่าเนี่ย กำหนด พุแต่เดิมทีมันมีต้นว่าตรงเนี้ย แล้วมันก็มีต้นว่าแล้วทีนี้มันสมัยโบราณนะ แล้วก็มี น้ำมัน เมืองกาญจน์ทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็นเขาหินปูน หนูเข้าใจนะเขาหินปูนก็คือเนี่ยที่มัน ที่เป็นแบบนี้แหละ เป็นหินปูนที่หินสามารถน้ำละลายได้น้ำกรดละลายได้ เวลาฝนมันตกลงมาก็จะละลายหินปูนลงมาก็เหมือนปูนซีเมนต์ แต่ถ้าเป็นหินแกรนิตเป็นหิน ทราย sandstone เป็นแกรนิตเป็นหินแบบอื่นก็จะไม่ละลายถ้ำก็ไม่มีทั่วโลกมัน ทีนี้ในจังหวัดกาญจนบุรีนี่ก็มีหินปูนเยอะ ไอ้คำว่า พุเนี่ยคือว่าที่พุจริงๆเนี่ยเท่าที่หลวงอาตมาเนี่ยหลวงตาเนี่ย ได้เห็นด้วยตาตัวเองเนี่ย มันเป็นพุที่เกิดขึ้นมาจากภูเขาสูงที่ฝนตกลงมาแล้ว น้ำจะไหลมาตาม รอยแยกของหิน แล้วก็มันพุขึ้นมาเป็นลำธารเล็กๆก็มี พุขึ้นมาเป็นใหญ่ๆก็มี ปรากฏการณ์นี้อาจจะเห็นแถวแถบนี้เราไปถึงชายแดนถึงพม่าถึงอะไรเลย เราจะเห็นว่าน้ำมันพุขึ้นมา มันพุเหมือนน้ำธรรมชาตินะคือน้ำพุแต่ทีนี้ที่นี่มันพุนอกถ้ำมันพุเวลาฝนตกมามันจะภูเขาสูงสูงออกไปเราจะเห็นภูเขาลูกสูงสูงมันจะเป็นที่รวมน้ำเสร็จแล้วมันจะหลงมามันจะไหลลงมาใน มันจะเป็นหลุมอย่างเงี้ย มันไหลลงไป พอไหลลงไปมันก็จากที่สูงก็ไหลมาที่ต่ำ เขาเรียกไหลมาตามรอยแยกของหินหรือคลิกอะไรนะหรือมาตาม รอยแยกของหินลำหินนั่นเล็กๆอ่ะแล้วจะพุขึ้นมา แต่จะพุอยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงหรือแล้วแต่ฝนตกมากตกน้อย พุจะสูงหรือจะต่ำก็อยู่ที่น้ำข้างบนนะ มันอยู่นอกถ้ำนู่น เวลาฝนตกมันพุนอกถ้ำ แต่ในถ้ำนี้เรามันก็ไหลน้ำตกมาจะไหลลงมาท่วมตรงนั้นเราก็จะล็อกไว้ ไม่ให้ไปไหนไม่ให้ไปท่วมถ้ำโน้นเราจะใช้พื้นที่ตรงนั้น แล้วเราก็ใช้ปั๊มหมุนเพื่อให้น้ำมันสะอาดด้วยแล้วก็ ยุงไม่ไข่ ใช่ไหมแต่ห้ามดื่มเพราะที่นี่มัน ที่ในถ้ำทุ่งกาน่ะ มันจะเป็นน้ำที่มีหินปูนเรียกคาร์บอเนตแคลเซียมคาร์บอเนต จากภูมิศาสตร์เนี่ย น้ำท่วมหินปูนเนี่ยมันจะเกิดกัดเซาะเขาเรียก erosion ภาษาอังกฤษ เขาเรียกกัดเซาะเนี่ยเห็นไหมรอยน้ำกัดเซาะพอน้ำทะเลมันลดลงไปหลายล้านล้านปี มันก็จะฝนตกลงมา ตกลงมาก็จะมี มันมีกรดฝนกรดมันจะกัดปูนหากัดหินปูนข้างบนเนี่ยจะเป็น คล้ายๆถ้วยเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆมันสะสมน้ำก็ไหลลงมาซึมมาตามไอ้ผืนหินเนี่ยมันก็จะเกิดหินย้อย สตาลิกไทต์ แล้วถ้ามันเกาะอยู่ก็มันก็เป็นหินย้อยถ้ามันเกาะไม่อยู่มันตกมาก็เป็นหินงอกนู่นตรงโน้นไปดูเจดีย์ตรงโน้น สตาลิกไทต์สตาลิกไม้อะไรเงี้ยนะไปอ่านภาษาอังกฤษเอาแล้วกัน <laughs> สวยเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ธรรมชาติที่นี่มันเป็นธรรมชาติที่โดยธรรมชาติแท้ๆนะ แล้วก็เป็นสมัยก่อนนั้น คนโบราณเขาคนชาวบ้านเขาจะเป็นที่เนี่ยเป็นที่บูชาผีบูชาเจ้าอะไรแยะหมด พระก็มาธุดงค์พระจากกรุงเทพจากทั่วไปนะก็มาธุดงค์ที่นี่ ก็จะมาอยู่ข้างล่างนี่แหละ เห็นเจียงขาวมั่งสารพัด นะรวมทั้งเจ้าวาดท่านนี้ด้วยท่านนอนตรงนั้นแหละ มีกฎมาอันเดียวบาตรอันเดียว แล้วก็ป๋องน้ำเพราะน้ำไม่มีก็ต้องเดินลงไปหาน้ำไปบิณฑบาตไกลนะ ก็มาอยู่ที่นี่มาปฏิบัติธรรม พอเสร็จแล้วก็ท่านก็เลยพัฒนา เห็นว่ามันถ้ำนี้ท่านก็ชอบอ่ะ ท่านชอบก็เลยพัฒนามาเป็น ที่ปฏิบัติธรรม เรียกคนมาปฏิบัติธรรมเรียกเณรมาบวชเป็นร้อยเป็นพัน เรียกพวกหนูนี่แหละมันเทียบค่ายจริยธรรมมาเข้าค่ายเคยไหม มันเด็กเกินไปตอนนี้เขาหนุ่มมันแล้ว20 กว่าแล้ว รุ่นแรกๆอ่ะ ก็จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมทั้งหมดเป็นค่ายจริยธรรมหนูก็เคยเข้าค่ายจริยธรรมนะที่นี่เคยเป็นค่ายจริยธรรมมาจากแถวกรุงเทพราชบุรีนครปฐมเยอะแยะมาที่นี่เป็นร้อยเป็นพัน จากนั้นมาก็มาเป็นค่ายลูกเสือ จากค่ายลูกเสือพอสร้างวัดเสร็จได้รับพระราชทานสงฆ์วิสงครามสีมาครั้งที่สองครั้งแรกนี่เป็นวัดโบราณ เป็นที่พักสงฆ์เป็นวัดโบราณแล้วต่อมาก็กลาย มาสมัยใหม่ ก็เลยมาสร้างข้างหน้า ให้เป็นโบสถ์ทั้งบนละเป็นโบสถ์ แล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เป็นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีเป็นที่ท่องเที่ยวของประเทศเป็นที่ท่องเที่ยวของโลกเลย เป็นสมบัติของโลกเลยนะ เป็นเม็ดเพชรเม็ดเอกเลยแหละ เพราะว่า จริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยมีสมบัติมหาศาลเลยถ้าเจียระไนเป็น นี่ก็เป็นส่วนเป็น เม็ดเล็กๆในหัวแหวนนิดๆของจังหวัดกาญจนบุรีที่มีมากมายเหลือเกิน นะในราชบุรีก็มีเยอะแยะ นะถ้ำเขาดีหมีใช่ไหมถ้ำอะไรนะถ้ำเขางูถ้ำอะไรเงี้ย ถ้าเจียระไนเป็นเนี่ยก็จะแพงมีค่าขึ้น อันนี้ทีนี้ก็ท่านเจ้าว่าท่านมีวิสัยทัศน์ มันก็เป็นที่คนทั่วโลกก็ชอบถามว่าสร้างเองหรือเปล่าโหขนาดนี้สร้างเองเป็นไปไม่ได้ เป็นล้านล้านปีเดี๋ยวนี้ก็ยังทำงานอยู่ฝนตกมารั่วทั้งถ้ำ ทำไมรั่ว เพราะว่าหินปูนมันต้องรั่วทำไมรั่วมันจะไม่มีหินงอกหินย้อย ถามว่า หินเนี่ยมันเมื่อตกมาแล้วหินมันตายไหม มันไอหินงอกหินย้อยมันตายไม่ตาย แต่ว่าจะสวยไม่สวยอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าเมื่อแสงเข้ามาเมื่อมีคนมีนั่นเข้ามามันจะมี คล้ายๆกับว่าบางจุดยังขาวอยู่ นั่นเอง แต่ธรรมชาติของเขาเขาจะก่อตัวตลอดเวลายิ่งตอนนี้หน้าฝนเนี่ยมันจะหยดทั้งถ้ำเลย ทั้งถ้ำเลยนะ หนูมาถ้าหนูฝนเยอะๆหนูจะเห็นฝนตรงเนี้ยปีที่แล้วเนี่ย รั่วทั้งหมดเลยเนี่ยแต่เราก็ไม่เป็นไรหนูธรรมชาตินะ มันก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น
เที่ยวก่อนฮะเที่ยวชมก่อน
หนูจะต้องเข้าใจว่าที่นี่เป็นวัดที่ ทำเองหมดนะ ต้องลงทุน ก็ได้เงินจากพวกหนูพวกโยมนี่แหละที่มาบริจาคมาสร้าง ทั้งบุคลศาสนสถานก่อนศาสนาบุคคลศาสนธรรมก็อย่างเนี้ยมีการเทศน์การถือศีลการอะไรเนี่ย ศาสนา
ขอโทษนะ
พวกนี้แหละ ก็ถือว่ามันเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ซึ่งท่านมีวิสัยทัศน์อาตมาหลวงตาก็เห็นแล้วดูไม่ออกแต่ก่อนก็เป็น โกโลโกโสอาตมาก็วิ่งเข้าวิ่งออกเพราะว่ามันยากเกิน มันหนักมากๆนะท่านก็ทำมาจนสำเร็จวันนี้ก็ถือว่าอาตมาก็โมทนาสาธุกับท่านเจ้าวาดนะไม่ใช่อาตมานะ ทีนี้ ถามว่า เมื่อเป็นวัดอย่างนี้แล้วเนี่ย เมื่อเป็นวัดอย่างนี้แล้วเนี่ยตอนนี้มันเป็น แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีแล้วคนทั่วโลกที่มาที่นี่เยอะมาก แล้วก็ทำให้พัฒนาเศรษฐกิจด้วยใช่ไหม หนูจะถามอะไรอีกทีนี้
แล้วที่นี่มีคนมาปฏิบัติธรรมกันเยอะไหม
แต่ก่อนเป็นที่ปฏิบัติธรรม เป็นค่ายจริยธรรมเป็นค่ายลูกเสือ เดี๋ยวนี้เป็นที่ท่องเที่ยว มันก็เลยเรา
อืม
หลวงตาก็แก่แล้ว แต่เตรียมเรื่องอาหารการกินเรื่องที่นอนหมอนมุ้งมันต้องสะอาดนะมันอย่าลืมว่ามันต้องกิจกรรมมันเยอะ บุคลากรแล้วก็น้อยไม่มาก นะเราก็เลยลดไป ลดกิจกรรมด้านนั้นไป แต่ถ้าอยากจะมาก็ต้องหามาเองอะไรเองมันหนักมากนะเคยทำอ่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอกพระพวกโยมพวกถือศีลนั้นแล้วทำให้เตรียมให้ มันหนักจริงๆบอกให้แต่ว่าเราก็สร้างบารมีแล้วไม่ได้ว่าอะไร แต่เราแก่แล้วเราก็มันก็เหนื่อยเนาะ <laughs> มันก็ธรรมดาของคนทีนี้ เราก็อนุรักษ์ไปอนุรักษ์ไม่ได้หมายความไม่ใช้นะอนุรักษ์คือการใช้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เข้าใจไหมคำว่าอนุรักษ์ conservation เนี่ยนะ Natural conservation เนี่ยมันจะต้อง อนุรักษ์ให้ใช้นานที่สุด ถ้าเราปล่อยให้ชาวบ้านเหี่ยวโขกมีความรู้บ้างมีความรู้บ้างตัดหินนี่ไปขายมั่งอะไรมั่งไม่ได้เรื่องเลยเข้าใจไหม หนูก็ไม่เจอ อันนี้คนมาทั่วโลกก็มาเจอ แล้วหนูเดี๋ยวนี้ของเรามันมี สิ่งที่
เชิญเชิญเชิญทำบุญแล้วแต่ศรัทธาครับ
บุญรักษาบุญรักษานะ
ครับนี่นะครับก็จะมี คนมา สักการะเยอะมากเลยนะครับ
If you can, up in my room, covered in flames. Meet me at the cinema. You can take me in your car. I'll lie in the back and stare at the planes.
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้ออกมาจากถ้ำข้างในกันแล้วค่ะกำลังจะออกไปชมภาพวิวจากข้างนอกค่ะ
Playing endlessly. I even hear it now. Whoa, they playing the Devil's King, an endless symphony. I even hear it now. And I listen to music, beautiful music. Yes, I listen to music, beautiful music.
ค่ะ แล้ววันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
An endless symphony. I even hear it now. And I listen to music, beautiful music. Yes, I listen to music, beautiful music.
Here I am, a young man. You can roll me in your hand, throw me up high
ทำผมดีๆดิ
into the air.
น่ายืนห่าง
I wandered on, ripped and torn, a samurai in a storm, over the sand, into the glare. Because there's an orchestra in me, playing endlessly. I even hear it now. Whoa, they play in the devil's key, an endless symphony. I even hear it now. And I listen to music, beautiful music. Yes, I listen to music, beautiful music.